ไม่สึกครับ ไม่อยากสึกครับ แต่แม่ต้องแต่แม่ให้สึกครับ
เดี๋ยวแม่มาถามหนูใหม่นะ หนูต้องสึกนะลูกเข้าใจไหมครับ
คือขอทุกวันให้สึก แต่ก็ยังมีเหตุผลหลายเหตุผลที่อ้างกับคุณแม่นะคะ ยังไม่ยอมสึกเลยสักทีเดียว ไม่เกินถึงสิ้นเดือนนี้ คุณแม่ก็น่าจะให้สึกแล้วนะคะ
ถือเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงไม่น้อยในโลกออนไลน์นะคะกรณีของน้องใบบุญค่ะหนูน้อยสายธรรมะวัยหกขวบนะคะที่เคยเปิดใจในรายการโหนกระแสถึงเป้าหมายว่าคือนิพพานขอแม่บวชตลอดชีวิตนะคะแต่ทางแม่นิดค่ะคุณแม่ของน้องนะคะขอว่าให้บวชแค่เก้าวันค่ะเดี๋ยวนานไปเขาจะไม่สึกอยากให้สึกมาเรียนรู้ทางโลกก่อนกลัวว่าวันข้างหน้าหากสึกมาแล้วจะไม่สามารถปรับตัวได้แต่อนาคตน้องโตแล้วค่อยว่ากันค่ะโดยเมื่อไม่นานมานี้นะคะจะเห็นได้ว่าแม่นิดค่ะได้โพสต์ ติ๊กต็อก เป็นภาพของสามเณรใบบุญนะคะหลังจากลูกชายได้บวชเณรตามที่ขอไว้แล้วแต่กลับไม่ยอมสึกค่ะแม่จึงได้โพสต์ถามชาวโซเชียลว่าจะทำอย่างไรดีซึ่งแม่ก็บอกว่าใบบุญจะทำแบบนี้ไม่ได้นะลูกคุยกับโยมแม่ว่าขอบวชเก้าวันเท่านั้นเจ้าค่ะวันนี้ต้องสึกนะคะก่อนที่เมื่อวันที่สิบแปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ผ่านมานะคะแม่นิดค่ะได้โพสต์ภาพของสามเณรใบบุญอีกครั้งโดยเล่าว่าโยมแม่นิดเนี่ยถามเณรใบบุญว่าทำไมถึงไม่สึกคะสามเณรใบบุญนะคะพูดเหตุผลกับแม่นิดว่าอย่างไรมาฟังกันค่ะแม่นิดจะดีใจหรือว่าจะร้องไห้ดีคะทั้งนี้นะคะในคลิปดังกล่าวค่ะสามเณรใบบุญนะคะต่อว่าเพราะว่าสามเณรใบบุญอยากศึกษาธรรมต่ออยากได้อมตะธรรมไม่อยากยึดมั่นถือมั่นอยากปล่อยวางต่อให้เรียนสูงๆสามเณรใบบุญก็ตายอยู่ดีตายแล้วเอาอะไรไปไม่ได้พอแม่ขอให้เรียนก่อนจะได้มีความรู้ติดตัวสามเณรใบบุญนะคะก็บอกว่าไม่ได้ครับตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากบุญและกรรมไม่อยากสึกครับแต่แม่ให้สึกครับแต่ไม่สึกครับ
กราบนมัสการลูกเณรแม่ขอถามหน่อยได้ไหมคะว่าทำไมถึงไม่ยอมสึกออกไปอยู่บ้านกับแม่ครับ
เพราะว่าใบบุญ เพราะว่าสามเณรใบบุญอยากบวชศึกษาธรรมต่อครับแล้วก็ อยากได้อมตะธรรมครับ
เพราะอะไรอะครับ
ไม่อยากยึดมั่นถือมั่นแล้วก็อยากปล่อยวางครับ ต่อให้สามเณรใบบุญเรียนสูงสูง สามเณรบุญก็ตายอยู่ดีครับ ตายแล้วเอาอะไรไปไม่ได้ครับ
อืมตายแล้วก็อะไรไปไม่ได้เหรอลูก
ใช่ครับ
กว่าจะตายอีกนานแล้วนะครับออกมาศึกษาเรียนก่อนไหมครับ
ไม่ครับ เพราะว่า ต่อเงินก็เอาไปไม่ได้การเรียนการสอนก็เอาไปไม่ได้ครับ ตอนตายไปครับ
แต่ตอนที่ยังไม่ตายหนูต้องมีการศึกษาติดตัวมีความรู้ติดตัวนะลูก
ไม่ครับ เพราะว่า ตายไปเอาไงไปไม่ได้เลยครับ
ตอนนี้เราเรายังไม่รู้ว่าเราจะตายตอนไหนไงไงครับ เพราะฉะนั้นแม่อยากให้หนูออกไปศึกษาก่อน ออกไปเรียนก่อนได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ ตายไปเอาไงไปไม่ได้นอกจากบุญแล้วก็กรรมครับ
นอกจากบุญแล้วก็กรรมละลูก
ใช่ครับ
อ่า หนูจะบวชต่ออีกกี่วันครับ
ไม่อยากสึกครับ แต่แม่ต้องแต่แม่ให้สึกครับ
ก็ใช่ไงแม่ให้สึกแล้วหนูจะสึกไหมครับ
ไม่อยากสึกครับ
ไม่อยากสึกเลยเหรอครับลูก เดี๋ยวแม่มาถามหนูใหม่นะ หนูต้องสึกนะลูกเข้าใจไหมครับ เพราะว่าหนูต้องไปโรงเรียน
เข้าใจครับ
ถ้าเราเรียนเสร็จแล้วเนี่ย เราอยากจะมาศึกษาธรรม เราก็ศึกษาได้ที่บ้านเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
เออ เราไม่จำเป็นต้องบวชเป็นเณรก็ได้ ให้เราไปเรียนหนังสือก่อน เข้าใจไหมครับลูก
เข้าใจครับ
ครับ หนูต้องสึกนะครับ
ครับ
ต้องสึกกับแม่นะ
ครับ
สึกวันนี้เลยนะ
ไม่ครับ
เอาแล้วจะสึกวันไหนครับ จะสึกวันไหนครับ
ไม่สึกครับ
เอาไม่สึกเลยเหรอครับ
ครับ
ก็เดี๋ยววันไหนอีกสักวันสองวันเนาะ แล้วก็สึกแล้วเนาะ
ไม่ครับ
ไม่สึก โอเค เดี๋ยวแม่มาหาใหม่นะคะ
ครับ
มาหาได้ไหมคะ
ไม่ครับ
มาหาบ่อยๆไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้ครับ
ทำไมอะคะ
เพราะว่าเป็นเณรอยู่ครับ
อ๋อ เพราะว่าเป็นเณรอยู่ โอเคนะคะ
ครับ
เดี๋ยวแม่มานะคะ
ครับ
คิดถึงไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่คิดถึงแม่เหรอคะ
ไม่ครับ
อ้าว แล้วแม่คิดถึงใบบุญได้ไหมคะ
ไม่ครับ
ก็ไม่ได้อีกเหรอคะ โอเคค่ะ กราบนมัสการค่ะลูก
และล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สามเณรใบบุญนะคะ อายุ ห้า ขวบ แล้วก็สามเณรฟอร์ดค่ะ พี่ชายของสามเณรใบบุญนะคะ พร้อมด้วยแม่นิด ได้เดินทางมาร่วมอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุศรีลังกา สู่จังหวัดนครศรีอยุธยานะคะ ณ ศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์ค โดยมีคุณปานีด่านชัยวิโรจน์นะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์ค ได้มอบใบประกาศนียบัตรเกียรติคุณนะคะ ทูตวิสาขบูชาโลก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้กับสามเณรใบบุญแล้วก็สามเณรฟอร์ดค่ะ โดยภายหลังร่วมกิจกรรมนะคะ แม่นิดได้เปิดเผยถึงกรณีสามเณรใบบุญนะคะ ขอบวชไม่ยอมสึก ซึ่งแม่นิดนะคะได้เผยว่า ทั้งดีใจและก็ปลื้มใจ ปลื้มใจที่ลูกอยากบวชตามเณรพี่ชาย แต่สิ้นเดือนพฤษภาคมนี้จะให้สามเณรใบบุญเนี่ยสึกเพื่อกลับมาเรียนก่อน ซึ่งตนเองเนี่ยอยากให้เรียนรู้กับโลกภายนอกก่อน ตามวัยของสามเณรมาเรียนทางโลกให้มากกว่านี้ก่อน และหากสนใจทางธรรม เสาร์อาทิตย์จะให้ตามพี่ชายสามเณรฟอร์ดไปศึกษาทางธรรม ส่วนในอนาคตข้างหน้าเนี่ยตนคาดหวังให้สามเณรใบบุญเป็นนักธุรกิจ โดยตนมีธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้ว จะให้สืบทอดกิจการต่อไป โดยใช้หลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนามาดำเนินธุรกิจมาปรับใช้ไม่เอาเปรียบผู้อื่น ซึ่งตอนนี้ก็หาเหตุผลมาพูดคุยกับสามเณรอยู่ตลอดค่ะ
ก็มีความรู้สึกว่าทั้งดีใจแล้วก็เป็นห่วงนะคะ เรื่องดีใจก็ดีใจอยู่แล้ว แต่ว่าทีนี้ด้วยความเป็นห่วงว่าหนึ่งเขายังเป็นเด็ก ทีเนี้ยจะต้องมีพระเขาเรียกว่าอะไรนะ พระพี่เลี้ยง ใช่ค่ะ ทีนี้ก็เลยไม่อยากให้เป็นภาระท่านตรงนั้น แต่ว่าท่านก็ยินดี แต่ในความรู้สึกว่าน้องเนี่ยต้องออกมาเรียน เพราะใบบุญเนี่ยเณรใบบุญเนี่ยเพิ่งจบอนุบาลสามจะขึ้นปหนึ่งปีนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณแม่จะต้องให้ออกมาเรียนก่อน แต่ว่า คือขอทุกวันให้สึก แต่ก็ยังมีเหตุผลหลายเหตุผลที่อ้างกับคุณแม่นะคะ ยังไม่ยอมสึกเลยสักทีเดียว แล้วครูบาอาจารย์ท่านก็เมตตาว่าให้อยู่ไปก่อน เพราะน้องยังไม่เปิดเทอม เพราะเปิดเทอมอีกที ถ้าเป็นสามเณรใบบุญจะเปิดเทอมอีกทีช่วงเดือนเดือนสิงหานะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเดือนนี้จะต้อง ออกมาเรียนซัมเมอร์ก่อนนะคะ ก็เลยคิดว่าจะให้ไม่เกินถึงสิ้นเดือนนี้ คุณแม่ก็น่าจะให้สึกแล้วนะคะ แต่ด้วยความที่ว่าน้องอ่ะไม่อยากจะสึก แต่ก็ต้องคุยกันอีกในหลายๆมุมให้น้องเข้าใจนะคะว่าต้องสึกมาเรียน ถ้าไม่เรียนเนี่ยน้องเขาจะเป็นอะไร อ่า พ่อแม่จะต้องโดนกฎหมายในภาคบังคับหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะต้องให้ออกมาเรียนก่อน ก็อยากให้เข้ามาอยู่ในสังคมให้มันสมกับวัยเขาที่เขาควรจะต้องเรียนรู้ใน อ่า เด็กในระดับนี้นะคะ จะต้องมาเรียนรู้ประสบการณ์ข้างนอกให้มันสมกับวัย อันนี้เป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ตั้งเอาไว้
ยังไงเรื่องนี้นะคะ เราก็มาติดตามกันต่อไปค่ะ และอยากให้ทุกคนนะคะส่งกำลังใจให้แม่นิดกับสามเณรใบบุญกันด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel Top DARA และเพจ Facebook Top DARA ได้เลยนะคะ อ่ะอ่ะอ่ะยังไม่หมดจ้า อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top DARA กันด้วยนะ